สวัสดีครับ ร้านเฮงซาวด์ไลท์นะครับผมสำหรับ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตสินค้าให้พี่ๆได้ชมกันเช่นเคยนะครับผม ร้านเฮงซาวด์ไลท์นะครับผมบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ามือหนึ่งและมือสองนะครับผมจัดชุดรับจัดชุดกทบกองทุนหมู่บ้านนะครับผมหน่วยงานห้างร้านต่างๆนะครับผม บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเหมายกชุด แยกชิ้นนะครับผมหรือว่าหรือว่าพี่ๆท่านไหนต้องการซื้อหรือว่าต้องการขาย สามารถส่งรายละเอียดมาดังตามเบอร์นี้ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่า พี่ๆท่านไหนสะดวกนำเครื่องมาตีประเมินราคาหน้าร้านได้เลยนะครับผมรับเงินภายในสิบนาทีนะครับผมรวดเร็วทันใจนะครับผม วันนี้สินค้าเราก็มีเข้ามาไม่เยอะนะครับผมมีประมาณ สองสาม อย่างเราก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน อันดับแรกผมต้อง บอกพี่ๆก่อนนะครับว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมการกดติดตามก็เหมือนผมที่บอกทุกๆคลิปนะครับว่าการกดติดตามมันมีผลดียังไงนะครับผม การกดติดตามมันก็ถ้าพี่ๆกดติดตามไปปุ๊บผมทำคลิปลงใหม่นะครับมันก็จะไปเด้งหน้า YouTube พี่เวลาพี่เข้าไปดูใน YouTube อ่ามันจะได้เห็นสินค้าที่มันถูกก่อนใครนะครับผมจะได้จับจองก่อนเพื่อนนะครับผม อ่านะครับผมสินค้าทุกตัวยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับผมสินค้าทุกตัวเป็นราคารับเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาชม สินค้าตัวแรกกันเลยนะครับผมอ่านะครับผมสินค้าตัวแรกจะเป็น สินค้า Power Amp นะครับ Power Amp Martin นะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งแปด ดับเบิลยู นะครับผมอ่า หนึ่งหมื่นแปด ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้งานน้อยมากนะครับผมสภาพนี้ผมยังถือว่าให้ไปเลยให้ไปเลยนะครับผมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังถือว่าสภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันนะครับผมนะครับ อ่านี่ครับผมเปิดขึ้นมานี่ เลี่ยมเลยครับผมเลี่ยมเลี่ยม <laughs> นะครับสภาพถือว่าใหม่นะครับตัวนี้ นี่แหละครับ ทรานซิสเตอร์เต็มหน้าตักนะครับผมคาปาแท่งใหญ่สิบหกลูกนะครับผม คาปาสิบหกลูกแท่งใหญ่แท่งสูงนะครับผมไม่ใช่แท่งเตี้ยนะครับผมตัวนี้เป็นแท่งสูงนะครับนี่ครับ แท่งสูงนะครับ Martin เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งพันแปด ดับเบิลยู นะครับผมสเปคก็อยู่ที่แปดโอห์ม หนึ่งพันสองร้อยคูณสี่นะครับผม หนึ่งพันสองร้อยวัตต์คูณสี่ที่แปดโอห์มนะครับผม อ่า สองพันสองร้อยวัตต์นะครับผมคูณสี่ที่สี่โอห์มนะครับผมก็คือ ข้างละสองนี้กำลังขับอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับต่อช่องนะครับถ้าเราขับข้างละสองก็จะเป็นสี่โอห์ม นะครับผมหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเราไปขับเบียดได้นะครับ ตัวนี้ขับเบียดได้นะครับสิบแปดขับแปดดอกได้นะครับ ช่องละสองดอกนะครับผมตัวเดียวขับแปดดอกได้หรือว่าเราจะเอาไปขับชุดสี่คูณสี่ เบสสี่กลางสี่ก็สบายๆนะครับผมนี่แหละสภาพผมบอกเลยว่าเลี่ยมครับเลี่ยมเลี่ยม นะครับ สภาพให้ไปเลยเก้าสิบนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านด้านหลัง อ่านะครับผมสวยครับสวยสวยตัวนี้ ก็ถือว่าสวยนะครับ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผม ราคาพิเศษนะครับผมราคาพิเศษในคลิปเราขายกันอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะพี่เด้อสภาพนี่อย่างเลี่ยมนะครับผมบอกเลยว่าอย่างเลี่ยม <laughs> นะครับอ่าโอเคครับผมที่ท่านไหนชอบก็จัดเลยนะครับผม อ่าถัดมาเป็น Power M Power M อีกตัวนะครับผมเป็น Power M อีกตัวจากค่ายดังนะครับผมจากค่ายยักษ์ใหญ่ของบ้านเรานะครับ นาทีนี้ก็คือไม่มีใครไม่รู้จักนะครับค่าย เอ็น พี อี นะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอเสนอเป็นรุ่นกลางๆนะครับ ไม่ถือว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับผม เอ็น พี อี รุ่น สี่พันห้าร้อย นะครับผมก็จะเป็นรุ่นกลางๆรุ่นเล็กก็จะมี สี่พัน สี่พันสองร้อย แล้วก็จะมาเป็น สี่พันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันสองร้อย สามพันหกร้อย ห้าพัน นะครับผมว่ารุ่นนี้มีหลายรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันครับผม อ่านี่ครับผมอันนี้แดดอาจจะส่องนิดนึงนะครับ สินค้าทุกตัวมีฝานะครับ ผมปิดฝาให้ดูนะครับผม เอ็น พี อี สี่พันห้าร้อย นะครับผมโอ้สภาพนี้ผมถือว่าเดิมๆสวยๆเลยครับเนี่ยเลื่อมอีกแล้วครับผมตัวนี้เลื่อมอีกแล้ว ครับเลื่อมๆเลยครับนี่ครับ แดดอาจจะส่องนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ได้ภาพที่ชัดเจนนะครับผม นี่ครับ ผมให้พี่ๆดู ตัวนี้ เอาไปแปดสิบห้าแล้วกันครับ ตัวนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความสวยงามนะครับผม แต่ก็คงความเดิมอยู่นะครับผม รูน็อตก็ยังไม่ไม่ค่อย เลอะเท่าไหร่นะครับผมยังสวยอยู่นะครับ นี่แหละครับหม้อแปลงสี่คอนะครับตัวนี้ หม้อแปลงสี่คอนะครับคัส เอ บี นะครับผมคัส เอ บี ได้เบสทั้งเบสและกลางแหลมนะครับผมแต่ตัวนี้ผมแนะนำให้ไปขับเบสดีกว่าเนาะ <laughs> นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านไหนจะไปขับโครงปั๊มวัตต์น้อยๆวัตต์ สี่ร้อยห้าร้อยวัตต์ก็พอได้อยู่ครับข้างละสองก็ได้อยู่นะครับถ้าวัตต์น้อยๆแต่ว่า ทางที่ดีก็ไปขับกลางดีกว่าเนาะขับกลางสิบสอง สิบห้าตัวนี้ กำลังขับก็อยู่ที่แปดโอห์มนะครับผมสามร้อยสี่สิบคูณสองที่แปดโอห์มนะครับห้าร้อยแปดสิบคูณสองที่สี่โอห์มนะครับผม แปดร้อยยี่สิบคูณสองนะครับผมที่สองโอห์มนะครับผมตัวนี้โหลดสองโอห์มได้เด้อ ขับกลางสิบสองข้างละสี่ได้นะครับผมข้างละสี่ข้างละสามนะครับสิบห้าข้างละสามก็ได้นะครับผมเอาไปประยุกต์ใช้ได้พี่เด้อมันสวยนะครับผม อ่ะตัวนี้ด้านหลังก็ยังสวยๆกันอยู่ อ่าตะแกรงก็ยังสนิมไม่เยอะนะครับผมเนี่ย บาร์โค้ดก็ยังอยู่นะครับผม ถือว่าสวยถือว่าสวยครับ นี่ครับ คาปาแปดลูกนะครับผม ถือว่าการวางอุปกรณ์นี่ถือว่าทำได้ดีนะครับ นะครับ อ่าโอเคนะครับผม เอ็น บี ซี พันห้า นะครับผมสภาพเดิมๆสภาพสวยอ่า เราขายกันที่ราคาพิเศษอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับที่ท่านไหนสนใจหรือว่าชอบชื่นชอบในค่ายนี้ อ่าก็จัดกันได้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับผม ถัดมาเรามาดู Power Amp นะครับผมจากค่าย เอฟ เอ นะครับผมอันนี้ก็เป็นค่ายแรงทางชัยภูมิอีกค่ายนะครับผมที่กำลังมาแรงนะครับผม การ service หลังบริการขายนี่ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับผม เครื่องเสียเครื่องพังฝั่งส่งไปซ่อมนี่ก็ไม่เกิน สามสี่ วันนะครับถือว่า service ได้ดีนะครับผม อันนี้ป้ายมันจะหลุดนะครับผมแต่ว่า ทางร้านเราก็ทำสติกเกอร์มาติดให้จะได้รู้ว่าเป็น เอฟ เอ นะครับผมก็คือรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่น เอฟ เอ ดี เอส สี่พันแปด นะครับผม ดี เอส สี่พันแปด นะเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันครับ อ่านี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ เอฟ เอ นะครับผมรุ่น ดี เอส สี่พันแปด นะครับอันนี้ตรงรุ่นนะครับปิ้นก็บอกอยู่นะครับว่า ดี เอส สี่พันแปด นะครับ แน่นะครับ ดี เอส สี่พันแปด First Amp Pro นะครับผมจากค่าย เอฟ เอ นะครับผม ส่วนกำลังก็ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับผม เอฟ เอ ดี เอส สี่พันแปด นะครับสเปคอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบคูณสองที่แปดโอห์มนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์คูณสองที่สี่โอห์มนะครับผมต่อมาก็จะเป็น สองจุดหก โอห์มก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คูณสองที่ สองจุดหก โอห์มก็คือข้างละสามนะครับผม ถ้าเป็นสองโอห์มก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วัตต์คูณสองที่สองโอห์มนะครับผมหรือว่าข้างละสี่นะครับผม สามารถขับ สิบแปด ที่วัตต์ตามกำลังของเครื่องได้นะครับข้างละสาม สี่ได้นะครับถือว่าคุ้มนะครับ ค่ายนี้ก็จุดบ่งบอกของเขาคือการโหลดสองโอห์มนะครับผมเป็นจุด ขายหรือว่าตัวตลาดของเขานะครับผม การบริการหลังการขายก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับผม service หลังการขายนี่เยี่ยมนะผมบอกเลยว่าเยี่ยมนะครับผม อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้อวยไม่ได้อวยนะครับผมอันนี้คือเล่าความจริงนะครับผมเครื่องเราเสียเราเครื่องเราเสียเรา ไม่มีเครื่องใช้เราสามารถส่งซ่อมได้เขาก็สามารถซ่อมให้เราได้ภายในสองสามวันก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับถือว่าเร็วอยู่นะครับผม เอฟ เอ รุ่น ดี เอส สี่พันแปด นะครับผมเราขายกันที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทอ่ะใครชอบตัวเลขสเปคจัดก็จัดได้เลยนะครับผมอ่านะครับผม ส่วนตู้ลำโพงเบส บี วี ของช่างอีทก็เหลือสองใบนะครับผม บี วี ช่างน็อตก็เหลืออยู่ประมาณแปดใบนะครับผม เทอร์โบเอนโดเดียก็มีอยู่สองใบด้านหลังเด้อใบละสองพันสองนะครับผม ทุกสูตรราคาสองพันสองนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับนะครับ อ่ะเรามาปิดท้ายกันที่ดอกลำโพงแล้วกันนะครับมีเข้ามาแค่สี่ดอกนะครับผม อ่านะครับ สี่ดอกเป็นดอกลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับจากค่าย เอฟ เอ นะครับผม ค่าย เอฟ เอ นี่ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆครับ สวยคือลูกค้าสั่งมาแล้วประกอบใส่ตู้นะครับ แต่เวลาผ่านไป สองสาม เดือนบอกจะมารับผลสุดท้ายติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ก็คือคล้ายๆลูกค้าอาจจะ ไม่รับสินค้าตัวนี้แล้วนะครับผมแต่เราก็นำมาขายทอดตลาดเหมือนเดิมนะครับเออเหมือนเดิมนะครับผม นะครับมาขายเป็นมือสองแล้วกันครับอ่ะมือแรกมาขายเป็นมือสองแล้วกันนะครับสภาพนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับดูจากรูน็อตนะครับเนี่ย รูน็อตยังไม่ยังไม่มียังไม่มีเวอร์นะครับรูน็อตนี่ครับ อ่าสิบแปดนิ้ว เอ นะครับรุ่น เอส เอ หนึ่งแปดหนึ่งสอง เอส แอล นะครับผมนะครับราคาของใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับผม แต่ เราจะมาขายเป็นมือสองในสภาพมือหนึ่งมือหนึ่งจะขายราคามือสองแล้วกันอ่ะโอเคนะครับผม นะครับนี่ครับเดิมๆในคอนะครับ คอยังเดิมๆครับผมเนี่ยคอยังเดิมๆนะครับ นะครับ คอยังสวยกันอยู่นะครับ อาจจะมีขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นมั่งนะครับผมเพราะว่ามันเก็บไว้นานนะครับผม มีทั้งหมดสี่ดอกนะครับผมมาให้ดูแค่สองดอกนะครับผม อ่ะเราขายกันที่ราคาดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เอส เอ นะครับสิบแปดนิ้ว ไว้สี่พันสองร้อยวัตต์นะครับผม เราขายที่ราคาดอกละ สองพันห้าร้อย บาทเด้อพี่ๆท่านไหนชอบก็มาจัดได้ครับมีสี่ดอกนะครับผมอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมแต่แต่เน้นๆนะครับเน้นๆสินค้าที่พี่ได้ชมกันนะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านเรานะครับผม อ่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมว่าจะมีสินค้าตัวไหนจะมาอัปเดตกันฝากพี่กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผม อ่าแล้วก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ